คือผมก็โทรไปขอร้องแกแล้วนะจนแกไม่รับสายผมแล้วเนี่ยผมพูดตรงนี้เลยไม่ได้ว่าพูดเอาหน้าเอาอะไรนะผมทำที่ไม่งั้นนะต่อไปนะจะไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยธรรมะเนี่ยจะไม่มีใครกล้าพูดมันจะเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ไกลเป็นเรื่องที่อยู่บนหิ้ง แบบเหมือนเดิมอ่ะที่เคยเป็นอ่ะแล้วมันก็คนทำให้แล้วเราก็มานั่งถามโอ๊ยเมื่อไหร่จะมีคนมา สอนธรรมะเมื่อไหร่จะมีธรรมะง่ายๆพอมันมีแล้วมันก็ไม่ช่วยเขาปกป้องคนที่เขามาพูดอย่างเงี้ยมันก็ไปเล่นเขาอย่างเงี้ย
แล้วเด็ กรุ่นใหม่อ่ะมันจะห่างไกลธรรมะไปอีกเยอะเลยนะผมจะบอกให้
ใช่ไหม โอ้อีกเยอะจะไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะแต่ผมไม่เคย อยากจะให้ใครเนี่ยเอากฎหมายลักษณะนี้ไปกลั่นแกล้งกันแต่ว่าถ้าผิดจริงๆก็ว่ากันไปตามผิดเลยเพราะว่ากฎหมายมันมีอยู่แล้วมันต้องมีแต่ว่าถ้าจะมากลั่นแกล้งชนิดว่าโอ้ยอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยคือชัดเจนมากว่าเป็นการกลั่นแกล้งผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเค ไม่โอเคมากๆครับ
คือ พี่เดียแค่รู้สึกว่า บางครั้งนะ กฎหมายเหล่านี้ไม่สมควรที่จะต้อง มาว่ากันมาเล่นกันแบบนี้พี่รู้สึกว่ามันเล่นใหญ่ไปหน่อย <laughs> ก็บอกว่าเล่นใหญ่ไปหน่อย ทีนี้ว่าชื่อช่องชื่อว่าอะไรเอ่ยชื่อช่อง
ตอนนี้น่าจะเป็นวิริยะธรรมครับวิริยะธรรม
ชื่อเพราะว่า วิริยะธรรม
ใช่ครับคือผมมาไปเรียนครูสมาธิของวัดธรรมมงคลนะครับของหลวงพ่อ
ครับ
วิริยังนะครับทีนี้ก็เลยคิดว่าน่า จะช่วยสวัสดีนะครับพี่ช่วยตอบแทนพระคุณหลวงพ่อวิริยังก็เลยเนื่องในโอกาส105 ปีชาตกาลท่านนะครับคือท่านมรณภาพไปนานแล้วล่ะแต่ว่าผมก็ยังอยากทำอะไรที่สอน ไม่ใช่สอนดีกว่านำความคิดที่ดีของคนที่ท่านเผยแผ่ไว้อะครับมาขยายผลมาสานต่อต่อไปแล้วก็ผมพบว่าคนไทยเราอะ
จะสานต่อ ดีจัง
คือมีคนเขาแซวๆนะมีนักวิจัยเขาบอกว่า คนไทยเราชอบสะเดาะเคราะห์มากกว่าวิเคราะห์ คนไทยชอบปลุกเสกมากกว่า
อ่า
process ก็คือชอบลงมือทำตามกระบวนการตามขั้นตอนแต่ปลุกเสกคือหวังผลสำลิดโดยที่ไม่ต้องทำอะไร
อ่า
ผมก็เลยพบว่าจริงๆความว่าวิริยะเนี่ย คือผมเคยทำหลักสูตรที่เรียกว่าการเปลี่ยนประเทศไทยใน5วิ
ครับ
เปลี่ยนประเทศไทยใน5วิก็คือมีวิสัยทัศน์ วิเคราะห์วินัย วิริยะแล้วก็วิปัสสนา
ครับผม
ผมว่า5ข้อนี้ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจได้ครับเราก็สามารถที่จะเติบโตได้เรียนรู้พัฒนาได้ครับ วิสัยทัศน์ก็คือการคิดกว้างมองไกลใฝ่สูงเนาะโดยทำยังไงให้ชีวิตเราอ่ะมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะไปยังไง
อืม
วิเคราะห์ก็คือการแยกแยะ วิเคราะห์เนี่ยคือแปลว่าทำจากใหญ่ให้ย่อยย่อยลงให้เล็กเพื่อที่จะได้ศึกษาได้ง่ายเข้าสังเคราะห์แปลว่ารวมจากเล็กให้ใหญ่นะครับ
ครับ
วิเคราะห์วินัยเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากเลยคือสังคมเราเนี่ยเป็นสังคมที่มีน้ำใจสูง
ครับ
แต่ขาดวินัยจนกระทั่งผมไปเจอคำของท่านป.ประยุตโตท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ย
ครับ
ท่านเขียนไว้ดีมากเลยท่านบอกวินัยเนี่ยคือน้ำใจสาธารณะ
อืมถูกต้อง
ผมเลยไม่ลืมเลยคือว่าน้ำใจสาธารณะเราก็แบ่งปันเพราะท่านรู้ว่าคนไทยอ่ะเป็นคนที่รักอิสระ
อืม
เป็นคนรักอิสระคนไทยจึงไม่ชอบทำอะไรตามกฎเกณฑ์กติกาเพราะตีความว่ากฎเกณฑ์กติกาเนี่ยคือการทำให้ไม่อิสระซึ่งจริงก็ไม่ถูกเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเราอยู่ร่วมกันอ่ะ เราก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกาแต่สำหรับบ้านเราที่มันไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรเพราะเราคิดว่า ต้องทำอะไรตามใจคือไทยแท้อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยถูกเราต้องปรับตัวนะครับ
คือจริงๆแล้ว
อันนี้เราก็ต้องมีวินัย
โทษทีนะอี้คืออี้ก็เลยบอกว่าคนจริงๆแล้วเราควรจะมีระบบควรจะมีวินัยและควรจะมีการวิริยะเกิดขึ้นให้มากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องเลยเพราะว่าถ้าเราวิริยะแล้วก็มีวิริยะในทิศทางที่ถูกต้องนะครับคือมีทิศทางที่จะพาชีวิตไปอ่ะมันก็จะไม่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา
อืม
หมายความว่าอย่างเช่นที่เขาบอกว่าขยัน10ผิดที่10ปีก็ไม่รวยเนี่ยอันนี้ก็ถูกนะแต่ว่าบังเอิญว่ามันไปใช้ในบริบทที่มันเป็นเรื่องการตลาดแบบหนึ่งแต่ว่าความหมายผมคือถ้าเราขยันถูกที่เนี่ยทั้งขยันทางโลกขยันทางธรรมเนี่ย นะครับขยันทางโลกก็คือการทำมาหากินที่เราต้องมีการช่วยกันวิเคราะห์
ครับ
การตลาดวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าทำอะไรผมว่ามันก็ไม่พ้นเรื่องพวกนี้ครับที่ต้องวิเคราะห์ว่าเราอยากจะสื่อสารกับใครใครจะฟังเราแล้วเราจะคุยกับใครซึ่งตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปมากๆชนิดที่ว่าสิ่งที่เรียกว่า
อืม
mass media เนี่ยมันมักจะเกิดจาก niche media หรือ niche market niche market ก็คือเฉพาะกลุ่มก่อนถ้าเป็นกลุ่มที่เฉพาะกลุ่มแล้วทรงพลังมันจะไปต่อได้
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะเอา
อืม
mass แบบโอ้เราจะพูดให้ทุกคนตั้งแต่เด็กยันแก่ฟังใน message เดียวกันมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ
ครับผม นะ
มันต้องเจาะลงไปแล้วก็ต้องหา
แล้วตอนนี้คือช่องเปิดหรือยัง
กลุ่มที่ทรงพลังพอที่ จะฟังนะครับ
ครับตอนนี้ช่องเปิดได้ยังอีก
ตอนนี้ยังครับเดี๋ยวรอเวลาอีกนิดภายในน่าจะเดือน2เดือนนี้แหละครับภายในเดือน 2เดือนนี้เพราะว่ามัน
เออ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้ว
ต้องใช้เวลาวิเคราะห์เยอะหน่อยครับว่าเอ๊ะเราอยากคือผมอยากได้กลุ่มคนรุ่นใหม่แต่พอเป็นธรรมะเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรที่น่าสนใจเช่นว่าการตัดต่อมีการเล่าเรื่องเล่า
ครับ
story หรือ storytelling ที่น่าสนใจเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาไม่สนใจฟังหรอกเพราะว่าพอพูดคำว่ารายการธรรมะปุ๊บคนก็โอ้ไม่ฟังแล้วแต่มันไม่เราก็ต้องไปเรียนรู้จากอาจารย์เบียร์นะนี่คือเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดไงว่าข้อดีที่สุดของอาจารย์เบียร์เนี่ยคือช่วยทำให้คนดึงคนได้ทุกรุ่นจริงๆอย่าไปคิดว่าแค่คนรุ่นใหม่นะที่ฟังอาจารย์เบียร์ผมทำ
อืม
survey ดูอะปรากฏว่าคนรุ่นใหญ่50 60 70ก็ฟังแล้วก็ผมก็ ถามว่าในมิติของความรู้สึกว่าที่อาจารย์เบียร์แกออกตัวไว้ว่าคนมักจะด่าแกสองเรื่องคือพูดคำหยาบกับเสียงดังปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ติดใจตรงนั้นเลยมองว่าเป็น
ครับผม
character เฉพาะของแต่ละคนนะครับไม่ได้มีประเด็นที่ทำให้ความด่างพร้อยความมีมลทินใดๆเกี่ยวกับธรรมะเขาบอกว่าตรงกันข้ามต้องมีคนที่เขาเรียกกล้าปะทะกับสิ่งที่มันครอบทับสังคมไทยมานานเนี่ยครับ
ครับ
คือสังคมไทยเราอยู่ในสังคมที่มายาคติผสมผสานของหลากหลายศาสนาหลากหลายลัทธิทั้งพุทธธรรมผีแล้วก็ในพุทธเองก็มีแบบแยกย่อยผสมผสานพอมันทับไปจนเราชินนะครับพอมีใครสักคนหนึ่งเอาค้อนมากระแทกไอ้กะลาหรืออะไรแบบนี้ออกนะคนมันก็จะรู้สึกแบบโดยเฉพาะคนที่เสียประโยชน์มากๆเนี่ยมันก็มีใช่ไหมฮะพอมันมีแล้วพอมันไปขัดกับผลประโยชน์เขาเนี่ยก็ทำให้เขาอาจจะปะทะอะไรออกมารุนแรง
อืม
reaction ก็จะรุนแรงหน่อยแต่ว่าในที่สุดแล้วมันไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่นะครับประเด็นใหญ่อยู่ที่ว่า เราจะรักษาหรือจะสร้างคนอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ย ให้เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นในสังคมได้อย่างไร คือคนที่กล้าหาญแล้วก็สื่อสารอย่างเข้ายุคเข้าสมัย แล้วก็ใช้ภาษาที่ ง่ายๆนะครับ
ครับ
ง่ายๆ แล้วก็เข้าใจง่ายอย่างผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วผมก็มีความสนใจหลากหลาย เช่นสนใจเรื่องจีนนะครับ ผมเคยเป็นแฟนพันธุ์แท้ความสัมพันธ์ในจีน ผมสนใจเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
นะครับ สนใจเรื่องธรรมะ แล้วก็สนใจการปฏิบัติธรรม แต่ว่าปัญหาหนึ่งคือเวลาเราสนใจหลากหลาย หรือเราเข้าใจหรือเรารู้เยอะเนี่ย เราจะย่อยให้สั้นกระชับเนี่ย มันยากแหละมันยากเพราะว่าเราก็ต้องอ้างอิงอันนั้นอันนี้เราก็ต้องคิดว่าเอ้ยมันมีคนที่เขาคิด
ยาก มันยากแล้ว
ล้ำไปกว่าเราหรือข้อมูลใหม่ที่มันอัปเดตไหมหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เริ่มยากเพราะว่าเราก็ต้องอธิบาย ยาวอ่ะพอยาวปุ๊บภายใน4 วินาทีที่เราไม่สามารถดึงความสนใจของคนได้เขาก็สไลด์เปลี่ยน
ครับ
แต่ในทางกลับกันเนี่ยอาจารย์เบียร์สามารถตรึงคนให้ฟังแก เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ว่ามาออกตรงนี้แล้วอวยนะคือทุกที่ผมก็จะพูดอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นลักษณะว่าไปวิพากษ์ในการที่แต่ว่าในทางที่แก
คืออย่างนี้ ครับ
พูดให้แกปรับตัวแกก็อาจารย์ก็ฟังนะผมก็ดีใจที่ว่าผมก็เคยพูดต่อหน้าเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยอยากที่จะมาทำลักษณะว่า มาว่าใครหรือว่าตำหนิใครทั้งต่อหน้าลับหลังผมก็อยากจะคุยกันว่า ผมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยคุยกันได้
ครับ
โดยเฉพาะคนเราเนี่ยคุยกันได้ แต่ว่าคุยแล้วจะเชื่อไม่เชื่อเราก็ต้องวางความคาดหวังเราไว้ส่วนหนึ่ง
ครับเมื่อวานพี่เดียวพูดว่าอี้พี่เดียวบอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย
ว่า
แกสอนในลักษณะของความว่าปัจจุบันเว้ยคือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอี้ในการที่จะยกตัวอย่างเรื่องของทางธรรมแล้วไปนึกถึงภาพในอดีตมันคงลำบาก ฉะนั้นคือการสอนธรรมที่มันจะเข้าใจง่ายสุดก็คือสอนธรรมแล้วยกตัวอย่างเรื่องของปัจจุบันมาเปรียบเทียบเว้ย
ครับ
นี่คือเรื่องจริงนะสังเกตว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยแกพูดตรงแกพูดจริงตรงที่แกเอาปัจจุบันนะที่เป็นอยู่อะมาพูดและอธิบายให้เห็นภาพไง คนก็เลยรู้สึกว่าเออเว้ยในการฟังอาจารย์นี่มันง่ายเท่านั้นเอง
ครับครับ
ที่พี่เดียรู้สึกอะครับ
แล้ว
ถ้ามาทางนี้ก็ถือว่าพี่ก็อยากจะให้อี้อะทำรายการในลักษณะว่าให้เด็กและเยาวชนมันมีส่วนร่วมเข้ามาสัมผัสเยอะๆนี่คือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะพี่เดียบอกเลยนะ
ครับ คือผมอะเมื่อก่อนผมก็เป็นนักบรรยายในเรื่องของโรงเรียนมหาลัยต่างๆแต่ว่าผมก็จะทำอย่างเงี้ยคือผมจะทำเป็นโครงการแล้วก็พัฒนาอย่างเช่นว่าอย่าง5 วิเนี่ยผมก็จะกว่าจะตกผลึกมาได้เนี่ยเปลี่ยนประเทศใน5 วิเปลี่ยนตัวเองใน5 วิเนี่ยมันเพราะว่าผมรู้ไงว่าความสนใจของคนต่อเรื่องธรรมะเรื่องอะไรพวกนี้มันน้อย
ครับ
ถ้าเราเอาธรรมะจ๋าๆเลยอ่ะโอ้นะหนึ่งสองสามต้องนะโมตัสสะต้องศีลห้าคนก็จะเบื่อว่าเพราะว่ามันเป็นพิธีกรรมที่ ทำที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นการดึงดูดให้เขารู้สึกว่า สนใจแล้วก็ใช้ได้จริง ๆ ด้วยนะ ไม่ใช่แค่เป็นการเทศสอนแบบเลื่อนลอย แล้วก็ไม่ได้เอามาใกล้ใกล้ตัวหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในเปลี่ยนแปลงโครงสร้างความคิดเขาได้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องยากนะครับ มันเป็นเรื่องยากยากมาก
อืม
แล้วก็ ถ้ามีอย่างอาจารย์เบียร์ได้แล้วก็คนก็เข้าใจในความเป็น character อ่ะไม่ได้ติดใจเรื่องว่าพูดแล้วเอาจริงๆคำที่แกพูดอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรหยาบไปกว่ากูมึงแล้วแหละแกไม่ได้ด่านะแกไม่ได้ด่าคำหยาบไม่ได้สบถไม่ได้อะไรรุนแรงแต่ว่าเข้าใจแหละผมแล้วแต่ว่าถ้าปรับได้มันก็ดีสำหรับตัวแกเองแต่ว่ามันก็อาจจะกลายเป็น อาจารย์เบียร์ที่คนไม่สนใจก็ได้ นึกออกไหม
คือ พี่เดียวว่าแต่ละคนแบบเขามี character ของแต่ละคนนะการสร้างตัวตนของตัวเองเนี่ยพี่เดียวว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญนะแต่ถามว่าการสร้างตัวตนของตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปสร้างความลำบากแต่มันกลับสร้างประโยชน์มากกว่าเนี่ยพี่ว่าอันนี้มันน่าจะโอเคกว่านะ จริงๆนะ
ใช่มันต้องชั่งน้ำหนักอ่ะใช่ที่เบียร์พูดอะว่าชั่งน้ำหนักแล้ว
อย่างมุมมองอ่ะ อย่างมุมมองพี่เดียเนี่ย
ความมีประโยชน์ จะสูงกว่าอ่ะ
อย่างเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดมาว่างๆทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีประโยชน์แต่มันอาจจะมีความสุขกับคนกลุ่มหนึ่ง
แย่มาก
ก็ได้ไงเข้าใจป่ะ อันเนี้ยที่พี่เดียวก็พยายามมองในมุมกว้างๆอะนะแต่ดีใจนะที่อี้จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้คือถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือบอกได้เลยเพราะว่าพร้อมเลยพร้อมที่จะสนับสนุนได้เลยนะจริงๆ
ครับ ครับ แล้วก็เนี่ยพูดอย่างท่านที่ป้าแคทเนี่ยก็ถูกนะกฎหมาย112มากลั่นแกล้งแบบนี้ได้เหรอผมว่าไม่เห็นด้วยเลยนะอย่างเงี้ยมันเป็นการ
จากใจนะ
ถ้าผมพูดแรงก็คือว่ามันเป็นเหมือนการก่ออาชญากรรม จากความเกลียดชังอ่ะก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชังอย่างเช่นอย่างที่ทนวยบางคนโดนตบเพี้ย
ครับ ครับ
อันนี้คือตัวเขาเองทำตัวเขาเองนะให้เกลียดนะ แล้วคนที่เอากฎหมายลักษณะนี้ซึ่งมันเป็นกฎหมายความมั่นคง ของชาติเนี่ยมาโจมตีในลักษณะนี้ซึ่งมัน ฟังผมฟังแบบ ไม่รู้จะฟังกี่รอบแล้วอะที่อาจารย์เบียร์พูดมันไม่เข้าแน่นอนเลย จนผมคุยกับทนายพัฒน์ซึ่งทนายแก้ตัวว่าให้ผมไปเป็นพยานให้ไหมว่ามันไม่เข้า
คือความไม่ถูก
ผมเนี่ยอยู่กับกฎหมายพวกนี้มาพอสมควรนะ
เชื่อนะพี่รู้สึกว่า ไม่ควรเอาเรื่องราวเหล่านี้มาล้อเล่นนะพี่เดียรู้สึกแบบนั้นนะคือมันไม่ได้ตลกในสังคมนะจริง
ใช่ ไม่ตลกเลยแล้วมันก็กระทบอะไรหลายอย่างแล้วมันทำแบบนี้คือไม่ดีเลยอันนี้พูด
ๆใช่
ตรงนี้เลยนะไม่ว่าที่ไหนผมก็จะพูดอย่างนี้เลยว่ามันไม่ดีเลยเอาไปทำแบบนี้เอา112ไปเล่นอย่างเงี้ยมันทำร้ายคนที่เขาแล้วมันก็ไม่เข้าแล้วมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าอะไรกัน112อีกแล้วซึ่ง112ไม่ได้ผิดนะฮะแต่ว่ามันกลายเป็นคนที่เอาไปใช้แบบเนี้ย บอกว่าก็คือบริบทที่แกพูดอ่ะถ้าแล้วมันก็ปัญหามันอยู่ที่คนตัดต่อจริงๆอ่ะคือจงใจตัดเอาเฉพาะนั้นต่อให้จงใจตัดเฉพาะส่วนนั้นก็ไม่ได้เข้าเพราะกฎหมายเนี่ยมันบอกไว้สามส่วนก็คือว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของคนพฤติกรรมที่จะเข้าก็คือต้องดูหมิ่นดูหมิ่นคือด่า
ใช่
ดูหมิ่นคือด่าแล้วก็สองคือหมิ่นประมาทก็คือว่าใส่ความหมิ่นประมาทใส่ความแปลว่าต่อให้เป็นความจริงแต่เราก็พูดไม่ได้ ไม่ใช่แค่สถาบันหรือใครนะต่อให้เป็นคนธรรมดา ผมจะไปนั่งใส่ความพี่ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ต่อให้เป็นความจริงนะยิ่งจริงยิ่งหมิ่นนะอันที่สามคือแสดงความอาฆาตมาตร้ายซึ่งทั้งสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดมาเนี่ยมันไม่ได้มีการดูหมิ่นไม่ได้มีการอะไรเลยแล้วก็เป็นการเปรียบเปรยแล้วก็ไม่ได้เกิดเอ่ยถึงว่ากษัตริย์เนี่ยกษัตริย์ที่ไหน
อืม
ประเทศไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบในลักษณะที่มันโอ้มันมีข้อต่อสู้ได้เยอะนะครับแล้วก็กฎหมาย112ในคุ้มครองอยู่4 1ก็คือพระในหลวง2พระราชินี3รัชทายาท4ก็คือผู้สำเร็จราชการแทนนะครับซึ่งไอ้โฟกัสเรื่องของเฉพาะสถาบันเนี่ยมันยังไงก็ไม่เข้าครับตรงนั้นน่ะคุณโอมที่เอาไปร้องเนี่ยผมกลัวแกจะโดนถ้ามีใครจะเล่นแกกลับเนี่ยแกเหนื่อยแน่ผมบอกเลยว่าการไปพยายามที่จะเหมือนกับใส่ความใส่ร้ายเขาเรียกว่าแจ้งความด้วยข้อความมันเท็จเนี่ย ตามมาตรา172 173อะไรเงี้ยคือโทษหนักกว่านะบอกให้
อืม
โทษหนักเหมือนกันไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยเป็นคนรักสถาบันนะไม่ได้เห็นนั่นแหละแต่ผมก็ แต่ผมไม่เคย อยากจะให้ใครเนี่ยเอากฎหมายลักษณะนี้ไปกลั่นแกล้งกันแต่ว่าถ้าผิดจริงๆก็ว่ากันไปตามผิดเลยเพราะว่ากฎหมายมันมีอยู่แล้วมันต้องมีแต่ว่าถ้าจะมากลั่นแกล้งชนิดว่าโอ้ยอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยคือชัดเจนมากว่าเป็นการกลั่นแกล้งผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเค ไม่โอเคมากๆครับ
คือ พี่เดียแค่รู้สึกว่า บางครั้งนะ กฎหมายเหล่านี้ไม่สมควรที่จะต้อง มาว่ากันมาเล่นกันแบบนี้พี่รู้สึกว่ามันเล่นใหญ่ไปหน่อย <laughs> ก็บอกว่าเล่นใหญ่ไปหน่อยนะไม่เหมาะไม่ควร
มันน่าเกลียดแล้วผมเชื่อว่าตำรวจก็จะไม่รับ
ครับพี่ว่าตำรวจไม่รับ
ทำทีว่าจะไปแจ้งความอย่าเพิ่งตระหนกตกใจกันหลายคนพอโหไปแจ้งความแล้วสื่อบางอันก็ไปพลาดโดนแล้วโดนนู่นนี่คือโดนอาจจะโดนไปแจ้งความแต่ตำรวจแต่เขามีคณะกรรมการกลั่นกรอง ว่าจะรับหรือไม่รับถ้าเขาไม่รับนะอันนี้ก็ฟ้องกลับได้เลยนะครับ
ใช่
ทั้งข้อหาหมิ่นประมาทแล้วข้อหาไอ้เนี่ย เรื่องของการ แจ้งความให้ผู้อื่นต้องรับโทษอะไรเงี้ยคือไม่ควรเลยครับไปทำแบบนี้มันเสียหายหลายอย่างแล้วก็ไม่ดูความที่แกพูดไม่ดูบริบทที่แกพูดอะไรเงี้ยคือแกอาจจะมีกิมมิคมีมุกอะด้วยความที่แกเป็นคนหัวไวแล้วก็
อืม
อันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือว่าอย่างที่พี่เดียพูดก็คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพในยุคสมัยปัจจุบันมันก็ทำให้คนเนี่ยอาจจะจับต้องง่ายไงว่าอ๋อแบ็คแกที่ว่าเนี่ยคือคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
คือคำสอนพระพุทธเจ้าก็จริงอ่ะก็คือแกเอาคำสอนมาคือถ้าเถียงกับแกคือเหมือนเถียงแต่เนี่ยมันก็เห็นต่างได้ไงคือถ้าเราจะโต้แกว่า แกอาจจะอ้างตรงเนี้ย เยอะไปซึ่งถ้าถามว่าพอแกไม่อ้างก็ผิดอีกก็เอาคุณคิดเองใช่ไหมอย่างเงี้ยพอแกอ้างคนที่ไม่ชอบก็ผิดอีก คือพูดง่ายๆคือสำหรับคนที่มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอ่ะทำอะไรก็ผิดอ่ะ
คือ ต้องบอกแบบนี้ นี่ต้องเข้าใจก่อนนะคนไม่ชอบอ่ะต่อให้พูดดีให้พูดตรงให้พูดครบขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ ถูกอันนี้ถูกเลย
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยบอกเลย นะ
ถูกที่สุดถูกที่สุดคือพวกเราก็พี่ก็รู้ใช่ไหมพวกเราก็อยู่กันมาตรงนี้ก็นานใช่ไหมเราก็เจออะไรแบบเนี้ยต่อให้คุณพูดดีแค่ไหนต่อเขาเกลียดคุณอ่ะคุณแค่ยิ้มเขาก็ผิดแล้ว
ใช่ ฉะนั้นคือ
เพราะนั้นเนี่ย
ไม่รู้จะทำไงก็คือคนที่ชอบก็คีปเขาไว้เยอะๆให้กำลังใจกันเยอะๆแต่คนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปสนใจก็เท่านั้นเองคิดแค่นี้
ใช่ ใช่เพราะอย่างกรณีจารย์เบียร์ก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์หนึ่งทางสังคมที่ว่า
ใจเยอะเลย อืม
ความโดดเด่นความดังแต่ผมอ่ะอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะลบคำนี้ออกไปนะคือคำว่า ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินอ่ะผมเนี่ย
อืม
ท่องคำนี้มีคนสอนผมตั้งแต่ผมเข้าวงการใหม่ๆตั้งแต่17 ขวบอ่ะ
อืม
ว่าจำไว้นะสังคมไทยเป็นสังคมที่ต้อง อย่าล้ำเส้นอย่า offside อย่าเด่นเกินไปไอ้เราก็งงไงเราไม่ตอนนั้นเราเป็นเด็กวัยรุ่นเราก็ทำอะไรก็แบบ
เข้าใจใช่ไหม
เต็มที่เลย extreme อ่ะคือแบบสุดเลยอ่ะโดยที่บางทีเกลียดก็เกลียดไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังเราโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าคำนี้มันจริงแต่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคนที่มีความปรารถนาดีแล้วก็ช่วยให้คนเนี่ยได้ตื่นตัว
อืม
ในทางธรรมนะครับผมคิดว่า คำสำคัญที่แกใช้คือคนตื่นธรรมเนี่ยมันตื่นธรรมเนี่ยอาจารย์แกก็บอกว่ามันไม่ใช่หมายถึงตัวแกที่บรรลุธรรมนะแต่ตื่นตัวตื่นรู้ที่มาสนใจทางธรรมะเนี่ยคือผมว่ามันก็ในคำเนี้ยถ้าเราคือผมเป็นคนชอบคิดแบบละเอียดไงผมรู้สึกว่าคำนี้มันมีนัยสำคัญที่มีความถ่อมตนอยู่ในตัวนะว่ามันไม่ได้อวดว่าไม่ใช่ว่าฉันใช้คนบรรลุธรรมเนี่ยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตื่นก็คือตื่นตัวแล้วก็ในภาษาที่เราใช้คำว่าพุทธะเนี่ยก็มีคำว่ารู้ตื่นและเบิกบานใช่ไหมฮะแต่ถ้าใช้คำว่าอะไรอย่างอื่นมันก็คนก็อาจจะ
อืม ครับ ครับ
ตำหนิก็ได้อย่างที่พี่เดียบอกอะคือว่าคนมันจะไม่ชอบมันก็จับผิดได้ทุกเรื่องอะแต่ถ้าแกว่าใช้คนรู้ธรรมอ้าวคนก็บอกโอ้ยรู้แค่ไหนกันเชียวอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนเบิกบานในธรรมโอ้โหแสดงว่าบรรลุแล้วเหรอคืออย่างเงี้ยมันจะจับผิดอะไรมันก็ผิดอะ
คือ ที่จะบอก นะ ครั้งแรกที่ ได้เห็นอาจารย์เบียร์ไลฟ์สดอะนะ พี่เด็กก็นั่งรู้สึกว่าคนตื่นธรรมนั่งคิดอยู่นะคนตื่นธรรมคนตื่นธรรม ชื่อเพราะดีว่ะตอนนี้ไม่รู้จักแกเลยนะรู้สึกว่าชื่อเพราะดีว่ะไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องว่าแกจะเก่งเรื่องของพระพุทธศาสนานะเว้ยไม่เคยคิดเลยแค่คิดว่าว่ะชื่อนี้เพราะจังแล้วพอ สัมผัสคุยเรื่อยๆอ๋อเว้ยแกก็อยากจะให้ทุกคนนะเข้าใจธรรมที่มันแบบว่าเป็นอะไรที่มันจับต้องง่ายให้มันรู้สึกว่าธรรมกับชีวิตมันสามารถที่จะใช้คู่กันไปได้ในชีวิตประจำวันน่ะ
ใช่
พี่ได้คิดแบบนั้นนะ
ใช่แล้วผมว่าก็เป็น branding ที่คนสามารถที่จะเอามาใช้กับตัวเราเองได้ไงว่าเราอะ เราอะเป็นคนที่ก็อยากจะตื่นธรรมเหมือนกันนะตื่นธรรมคือตื่นตัวตื่นรู้มันก็มีหลายระดับของมันเนาะคือคนคิดคำนี้อาจารย์เบียร์แกคิดคำนี้คือฉลาดมาก
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าดีนะ
คือทำให้คนรู้สึกว่าสัมผัสได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้คำเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยแล้วก็คนจะไปแซวไปเล่นเป็นมีมเป็นกิมมิกอะไรเงี้ยเช่นตื่นยังคนตื่นยังคนตื่นสายคนตื่นอะไรเงี้ยก็ขำๆไปนะแล้วถ้าคนเอาไอ้พวกเนี้ยกิมมิกพวกนี้มาปะทะมาซีเรียสมาทะเลาะกันผมว่ามันโอ้ยมันเรียกว่าอะไรมัน nonsense อะ nonsense อะเนาะ
มันเหมือนชีวิตใช้ยากเลยนะ ที่ถ้าเอาเรื่องกิมมิคพวกนี้มานั่งทะเลาะกันมานั่งไม่เข้าใจกันว่าแม่งชีวิตมันใช้ยากมากเลยนะ
ใช่
จริงๆมันต้องยากขนาดนั้นวะ
ยากมันเหมือนกับ หายแล้วเหมือนกับคนดูเรื่องดูการ์ตูนอ่ะดูเอาการ์ตูนแล้วมาตีกันอ่ะเอาเรื่องตลกมาตีกันเฮ้ยมึงขำเนี่ยคือมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะสังคมเรามันไม่น่าจะไปถึงขั้นที่ว่ามันจะต้องมานั่งแบบเฮ้ยถ้าคุณไม่ชอบเขา คุณก็แค่เลื่อนผ่านดีกว่าไม่ต้องดู
ก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องดู
ไม่ชอบเขาคุณก็สไลด์นิ้วโป้งก็อยู่ในมือคุณแล้วก็สไลด์หน้าจอปืดเดียวก็พ้นแล้วเนี่ยคุณจะไปนั่งจับผิดจะต้องเอาให้เขาเป็นเอาตายแล้วคุณก็ไม่ได้มีความรู้เท่าเขาแล้วคุณก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าเขาเนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมยอมรับว่าผมก็ไม่ค่อยได้ตามเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้อธรรมะที่แกพูดจริงๆก็น่าสนใจแต่ผมรู้อยู่แล้วคืออย่างเช่นว่าการที่ว่าเสาไฟอยู่หน้าบ้านคือพอเอ๊ะผมก็ฟังเรื่อยๆว่าแกก็ตอบผมว่าเข้าใจอยู่แล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรเงี้ยแต่ว่าขำๆไงแต่พอหลังๆมาฟังแกเยอะขึ้นเยอะขึ้นบอกแกก็สอนถูกต้องเลยนะไม่ได้มีอะไรที่ผม
มันตกอ่ะ ครับ เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้พี่เปียกกำลังแถลง
คือถามว่ามีพลาดบ้างมี
พี่เปียกกำลังแถลงอยู่ที่กองปราบ
ไม่รู้เป็นไงบ้างเดี๋ยวใครสรุปได้ก็สรุปหน่อยแต่ผมว่าผมมาพูดตรงๆนะผมโทรไปขอร้องแกว่าพี่เปียกขอเถอะอย่าไปทำอะไรแกเลยคืออาจารย์เบียร์มันไม่เหมือนเชื่อมจิตคือเชื่อมจิตมันจงใจบิดเบือน
ครับ
แต่อันเนี้ยมันแล้วเชื่อมจิตมันมีทนายที่มันคอยกลั่นแกล้งคนอื่นที่มันคอยไล่ฟ้องอันนี้คือเกลียดมากผมเกลียดมากเลยในพวกที่มานั่งไล่ฟ้องกลั่นแกล้งเพียงเพราะเราแสดงความเห็นที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์และสุจริตอ่ะ
อ่า เออ
โดยที่เราไม่ได้แบบว่าไปจงใจบิดเบือนเหมือนพวกมันอ่ะพอแล้วเรามันสู้ใช่ไหมมันสู้อะไรเราไม่ได้มันก็หาเรื่องแซะแซะ แล้วก็ฟ้องอะไรเงี้ยผมเกลียดผมเลยรู้เลยเข้าใจหัวอกของคนที่โดนคดีไงเพราะเราโดนมาแล้วไง แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันไม่ถึงที่สุดจริงๆในลักษณะที่ว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จจริงๆไปบิดเบือนไปทำลายศาสนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทำเขาเลยให้เขาได้มีพื้นที่ไม่งั้นนะต่อไปนะจะไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยธรรมะเนี่ยจะไม่มีใครกล้าพูดมันจะเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ไกลเป็นเรื่องที่อยู่บนหิ้ง
ใช่
แบบเหมือนเดิมอ่ะที่เคยเป็นอ่ะแล้วมันก็คนทำให้แล้วเราก็มานั่งถามโอ๊ยเมื่อไหร่จะมีคนมา สอนธรรมะเมื่อไหร่จะมีธรรมะง่ายๆพอมันมีแล้วมันก็ไม่ช่วยเขาปกป้องคนที่เขามาพูดเงี้ยมันก็ไปเล่นเขาอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วเด็ กรุ่นใหม่อ่ะมันจะห่างไกลธรรมะไปอีกเยอะเลยนะผมจะบอกให้
ไอ้ โอ้อีกเยอะจะไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ แหมถ้าอยากคือผมก็โทรไปขอร้องแกแล้วนะจนแกไม่รับสายผมแล้วเนี่ยผมพูดตรงนี้เลยไม่ได้ว่าพูดเอาหน้าเอาอะไรนะผมทำ
เนี่ย แกกำลังจะแถลงแล้วอี้เอาอย่างนี้อี้เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวพี่เดียเปิดแถลง นะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีอะไร say hello กันนะอี้นะขอบคุณมากนะ
ได้เดี๋ยวพี่อัปเดตกันแล้วกันเดี๋ยวผมขอบคุณมากนะพี่เดียให้โอกาสคุยกัน
น่าจะขับรถดีๆอี้ thank you
แล้วพบกันครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ